สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คิงดั้มซิ่ง วันนี้ก็จะมาถ่ายโคกหนองนา แต่ก็ลึกอยู่ ลึกประมาณ สอง เมตร ขอบเมตรหนึ่ง ความสูงจากขอบเมตรหนึ่ง ทำมาแล้ว สามวัน วันที่สี่วันนี้ เป็นงานเดี่ยวของแมคโคร วันนี้ก็อยู่กับเจ้าโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบขีดสิบเอ็ด วันนี้เจ้าของที่ไม่อยู่เนาะ ไม่ว่าง ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน เอาสักหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่แมคโครยืนอยู่เนี่ย เป็นสามชั้น ตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เพราะผมก็เพิ่งหัดเนาะ เพิ่งหัดทำครั้งแรกครับ งานแรกด้วย ที่ติดปีกมาทำโคกหนองนา ทำเป็นเกาะ เกาะล้อมรอบ ต้นตาล แล้วก็ต้นมะม่วง ฝั่งนี้ พื้นที่ก็ประมาณ สามถึงสี่ไร่ เฉพาะตรงโคกหนองนานะครับ ประมาณสี่ไร่ แต่ความคิดผมนะ เอ่อทำโค้งอ่ะ ทำง่ายกว่าทำเหลี่ยม ผมว่านะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เพิ่งหัดทำเนาะ สวยไม่สวยติชมกันได้ ส่วนดินก็จะเกลี่ยลง เกลี่ยลงข้างๆ น่าจะเป็นขอบขอบสระแหละ ฝั่งโน้นก็เกลี่ยลง ก็จะเอาไปเกลี่ยลงข้างในเพื่อจะถมที่ปลูกบ้าน ก็จะปลูกบ้านตรงต้นมะม่วงเนี่ยครับ วันนี้แดดก็ร้อน ร้อนจัด นี่ก็จะพักเที่ยงครับ พักเที่ยง จะกินข้าว ก็เลยเอาคลิปโคกหนองนามาฝากกัน วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง พรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้ว ใครใครใครหลายๆคนก็หยุดเนาะ หยุด หยุด หยุดทำงาน แต่ผมไม่หยุดครับ ต่อ ต่อเนื่อง สามวัน แต่ไม่ได้ทำตรงนี้นะ ผมจะไป ถมที่ ไปถมที่แถวบ้าน วันนี้ก็ทำงานคนเดียวครับ ไม่ใช่วันนี้สิ ทำมาหลายวันแล้ว ทำคนเดียว เพราะว่างานรถดำไม่มี นี่ก็จะไปตามนี้นะครับ แต่งขอบแต่งแนวไว้ก่อน ไปตามนี้ ก็จะแต่งแนวไปนู่นครับ หาต้นว่านู่น ไปหาต้นมะม่วง แล้วก็ไปฝั่งโน้นต้นมะขาม ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ว่าง พักเที่ยงเลยถ่ายคลิปให้ดู เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ